เปล่า ไปแล้ว
แปลว่าเราทำบ้านใกล้เกินไป
เอาหมดแล้ว รอพี่เบียร์ล่าคนเดียว คือจบแล้ว
เดี๋ยว
อ๋อ
สอนวิธีใช้ไอ้ตัวนี้นะครับ
อยากสั่ง
รีโมทเนี่ย
ถ้าจะเปิดประตูใช่ไหมกดแค่
กินด้วย
เปิดประตูปิดรีโมทใช่ไหมครับ
ครับผม แต่อย่าเพิ่งถ้าจะเปิดประตูใช่ไหมกดแค่
กินด้วย
ถ้าจะปิดประตู
เปิดประตูปิดรีโมทใช่ไหมครับ
กดตัว E ค้างแล้วมันจะมียกเลิกการใช้งาน อันปิด
เอาพริกให้กินโอ้อะไรวะคนอะไรกินพริก
เอาเว้ย ล่างมายัง
ประมาณ1 2 3
ตายที่ฆ่าขอ
โอ้ใครมีอาหารไหม ใครมีเนื้อสดเอ้ยเนื้อย่างขอ10 อันครับผม บริจาคน้ำ
ตอนนี้คือเรารออะไรครับผม
รอ
คนลากมังกรนะครับ
อ๋อ
เพิ่งเข้าไปแล้ว ที่มัน ยิง skill โดนเรานะ
เที่ยง
บ้านแตกแสลกขาดใช่ไหม
แสลกขาดเลย
ตัวใครตัวมันครับ
ต้องให้ตายหมดอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราก็อยู่กัน
นี่จะเบียร์จะเอามังกรธรรมดาหรือเอาฟ้ามาเนี่ย
ป้าเลย
เสียงทะเบียนไปไหนวะ
ป้า
สวัสดีครับผมชื่อเบียร์เอง
สวัสดีครับผมแบรี่อาเลนผมเป็นนักวิ่ง ผมเป็นมนุษย์วิ่งที่เร็วที่สุดในโลก ตามได้ดูวะเดอะแฟลช
เคยดูนะสนุกเหรอ
เฮ้ย ดูตั้งแต่ภาคแรก
ปิดเลยเต้เต้ปิดเลย
อะไรมาอะไรมา
ปิดเลย
ยัง
ไปแล้วยัง
เดี๋ยวขอดูก่อนตัวเมียตัวผู้ผมไม่ได้ส่อง
เฮ้ยมันพ่นถึงใครอ่ะมันพ่นใครอ่ะ
ก็ไม่รู้บอกแล้วว่าอย่าไป
เอา
ยิงสลบยิงสลบยิงสลบ
ยิงมัน ธนูไม่มี
ผมบอกแล้วว่าอย่าไปมันโจมตีถึง
ใครอยู่ตรงนั้น
ไม่ตัดไม่ใช่คนตัด
คนไม่เหรอ
เห็นคนนอนอยู่นะ
คนได้70
กูเลยรับกลับ กูขาไปไลฟ์ยูทูบ
อยากขี่จุ้งบุย
สลบแล้วสลบแล้ว
เดี๋ยวผมไปจัดการเอง มาฆ่ามันหน่อย
เดี๋ยวเอานมก่อนเอานมก่อน
ผมขอ
มาฆ่ามันหน่อยครับ
ใครมีขวานสาบมัน
ผมมี
เอาขวานสาบมันเร็ว
แล้วบอก
ก่อนที่มันจะตื่น
จ้า
เย้
อยากรู้ตื่นเนี่ย
เดี๋ยวเอาเนื้อนอกแต่นกเนื้อนกแต่ไม่นอก
ใช่
ได้เอาเกลือมาป่ะได้เอาเกลือมาป่ะ
มา
เกลืออยู่ในโต๊ะค้าแบบเพียบ
เต้เปิดประตูด้วยเด้อ ไปละ
เอาเกลือ
ไปหาอัลฟาแล้ว
เกลือยัดนกด้วยนะเจ๊
เอาน่องยัดไหนเนี่ย
ขอเกลือหน่อยจะได้ยัดนก
ใส่ในตู้เลย
เอาน่องยัดไหน
ในครกครับ
น่องอะนะ
ไม่นะน้องไม่รู้
น่องใหญ่ตัวน้องแล้วไง
ยิดโดเวล120ขอก่อนหนึ่งตัว
ตัวอะไรเนี่ย
อะไรครับ
ก่อน
มาแล้วบอกนะ เฮ้ยใครทำอะไรอ่ะ
ใจเย็นอย่า เพิ่งกัดนะ
เอาเกลือใส่นกด้วยตัวซอใช่ไหม ก็เน่าเหมือนเดิมนะ
มันเน่าช้าลงครับ
อ๋อ
ยืดเวลายืดเวลา
พอ
เตรียมตัวเตรียมตัวมาอีกอย่างอีกอย่าง
ทำไม่นี่หัน
ดู YouTube ก็ได้ที่ส่งไปให้
ถอยออกมาอย่าไปใกล้บ้านนะขอร้อง อ๋อก็คือเราก็แต่งค่าอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับจนรวมครบอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
แต่ก็ เอาไม่เยอะก็เน่าเหมือนเดิม
โอเคจัดเลย
ใช้งาน ปิดแล้ว
อ่ะ
อุ้ยพ่นไฟ
ไม่บอกเลยว่าเอา
คน
มึงก็อย่าไปยืนดี120ครับช่วยกันยิงสลบยิงสลบนานอยู่
อย่าเลยเข้าไปบันไดเด้อ
จัดเข้าไปผมยิงเข้าไป
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
เออเด่นๆชัด
ผมว่ามันก็ทำเกมมาโง่อยู่นะ
ๆตอนมันโดนแค่นี้ตายแล้ว
ทำบั๊กให้เป็นประโยชน์ หยิบประโยชน์มาจากบั๊ก เกมทุกเกมนะมันมีบั๊กนะ
อืม
ให้วันนี้เธออยู่แถวนี้ทำไมภาพมันสวยจังวะ
เด้อ ของก็ดีจริง
ผมว่าเรามาทำบ้านในทะเลทรายเหมือนเดิมดีกว่านะแต่เดี๋ยว ขี้เกียจขึ้นไปอยู่บนเขาอ่ะ
คิดอยู่ อยู่บนเขากลัวไม่มีใครสู้ไง
ใช่ใช่มันโอ้โหมันเหมือนแบบ ใจสอบเกินไปไปอยู่บนยอดเขาอ่ะ
ใช่
กลัวเกิน
เวล120เมื่อไหร่มันจะสลบวะ
ไอ้พวกนี้มันกัดบ้านเราไม่โดนไม่เข้าหรอก
แต่พวกอัลฟากัดข้าหมด
แต่ว่าเราอยู่ใกล้มันมันจะพ่นเราตายแค่นั้น
โอเค
เอานมออก
เรานมเจีย
สับยัง
จัดค่าเลยครับ
ไม่มีใครขึ้นสัตว์เลยเหรอ
ไอ้เดี๋ยวเอาเก็บเวลคนก่อนเก็บเวลคนก่อน
เก็บเวลคนเนี้ย เวล20นี่น่าจะ
อัพกันกระจายอ่ะ โอ้นี่มันกองทัพลุมมังกรนี่หว่า
กองทัพฆ่ามังกรอยู่ ได้เวลเลย
ขึ้นมา2เวล
เพิ่งเวล7-8เอง
น้ำนี่แล้ว
เอาเวลอะไรดีครับเขาอัพอะไรดี
เลือดนะครับ
อัพเลือดเลือดกับน้ำหนัก
เลือดสัก400น่าจะ400น้ำหนักสัก500ไป
นี่มันกองทัพลุมมังกรนี่หว่า
น้ำหนักของกดพันเลย
ที่ทั้งห้องนี้มีแค่เราหรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยเอามังกรเวล136ก่อนนะ
เอาเซิร์ฟมันไปดันด้วยมันก็เนี่ยวันนี้
เออก็ช่วยดันเซิร์ฟก็อยู่
ช่วยดันเซิร์ฟเขาหน่อยจะได้มีผู้เล่น
ไอ้ที่กลัวที่สุดคือกลัวมังกรพิษนี่แหละโคตรกลัวเลย
แม่งพ่นใส่
ไม่ใช่มันพ่นถ้าโดนปุ๊บนี่เราสลบอะ
ได้มาแล้วเตรียมตัว
ปิดเว้ย
บอกปิดเร็วๆหน่อยนะ
ปิดเลย
ตะโกนเลยนะ
ปิดเลย
ปิดเลย
เลย
ปิดดีกว่า
อุ้ยมังกรพิษ
บอกแล้ว
อยากขี่จังเลยอยากขี่จังเลยเขาไปขี่หน่อยได้ไหม
เดินตามสบาย
อยากขี่จังเลย ก็ไปขี่เลยเนี่ยมันอยู่ในกรงอ่ะ
แล้วไข่เราได้มากี่ฟองเนี่ย
2 ฟอง
2 ฟอง
เดี๋ยวเราลากไปเรื่อยๆดีกว่าเดี๋ยวก็ไปหาไข่ด้วย
ใช่เดี๋ยวมันก็โลก
ใช่
ลากไปเรื่อยๆแล้วก็โลก เอาไข่เวล100เลยดีกว่า
หาเลือกไข่พวกไข่เวล100พวกอะไรดีกว่า
นี่เราเล่นมาวันกว่าๆเองนะเนี่ย
บ้านอย่างเงี้ย2 อันแล้วก็ลากพร้อมๆกันจะไวขึ้นไหมไม่เกี่ยวหรอก
โอ้ตัวเดียวก็
อยู่ที่คนยิงเหมือนเดิม
อ๋อโอเค
ถ้าเราปล่อยมันไม่นานเกินมันก็พ่นพิษใส่เราจะพ่นสกิน
มันก็ตื่นไงฮะ
ไปแล้วไปแล้ว เดินก่อนเลย
เอ้า
เอานมออกก่อนเอานมออกก่อนนะเอานมออกแล้วบอกฆ่าเลยฆ่าเลย
เอาให้นมหายไปไหนนมหายไปไหน
เอาออก
ไม่ขอยิงมังกร เดินอยู่เฉยๆเนี่ย
โอ้ยธนูเพียบเลยเว้ย
นี่มันแก๊งฆ่ามังกรนี่หว่า
โอ้โห136เลยนะตัวนี้เนี่ย
แกล้งกันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยต้นได้
เฮ้ยมาดูกูหน่อยเฮ้ย
อยู่ไหน อยู่ไหนเอ้ย
75แล้ว ใครยิงกู
เอาแล้วเตะเราทำไม
ไหนตะโมมาลองดูตะโม
ดูเลย
มาลองเปิดเครื่องนี้มาลอง
ไม่เอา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 เดี๋ยวจับอุปกรณ์เสร็จก่อนค่อยว่ากันกลัวไม่ ขอเลยไอ้เรื่องที่เสียวๆนี่ไม่เอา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 
ไม่เอา
อุ้ยทำไมมังกรมันมีแต่เวลสูงๆวะ
เออเอาเวลสูงๆแหละ
อุ้ยไอ้เหี้ย
มันไม่มีใครล่าไง
ก็มันมีแต่เราไงทั้งเซิร์ฟ
แหละเอาเซิร์ฟไปดันเครื่องด้วย
เลยไม่รู้เลยว่าตัวนี้ตัวเมียตัวผู้อ่ะเออ
ปลอดภัย
โอเคเต้ ปิด เดี๋ยวผม ดูก่อนแป๊บนึง
ตัวเมียตัวผู้
ตัวเมียตัวเมียตัวเมียจัดมา
จัดมัน
อ๋อถ้าตัวเมียถึงจะมีนมใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
ตัวเสร็จคือ
ถ้าตัวผู้มาเราก็ยิงลูกดอกธรรมดา ฆ่าแม่งเลยเฮ้ยแต่สีตัวนี้สวยว่ะ
เฮ้ยใครยิงกระเตกแล้ววะเฮ้ย
เอาใครยิงกูอีกอะ
ฟังวิถีลูกกระสุนเขาอยู่
ไม่ได้ยิง
ไก่ยิงมังกรไม่ได้ยิงคน
ประมาณว่าลูกเจอลูกชิงลูกชิงใช่ป่ะ
เนียนนะทำเนียน
ไม่ได้ยิงจริง
เจ็บเจ็บธนูเจ็บธนู
หลับยาวครับผม
ผมไม่ได้ยิง
แล้วจะได้เวลเขาหน่อยเดี๋ยวรอก่อนไม่รอก่อนไหม
ได้ ถ้าสีเหลืองขึ้นก็ได้
เดี๋ยวผมขอเราเปิดประตูหน่อยดิ
กด E เข้าไปก่อนกด E เข้าไปก่อนกด E แบบครั้งเดียวก่อน1599ไอ้เหี้ย
อ้าวเป็นไหมเป็นไหม
แล้วก็ลองกด E ค้างแล้วก็ยกเลิกการใช้งานอ่ะลองดูก่อน
เฮ้ยใคร print screen ได้ไหม
เกียร์เทคเวทนี่ใช่ไหมโคตรนี่ใช่ไหม
ผมบินได้นะ
ไม่ทำไมผมทำไม่ได้วะ
เปิด F12 นี่เห็นไหม
เออติด เออ เอาภาพสวยๆหน่อย
เอารีบเปิดไว้ก่อนรีบเปิดไว้ก่อนเปิดไว้ก่อน รีบเปิดรอบนี้ให้สมูปิดเปิดไว้
เออ
แล้วก็กดเข้าไปพิมพ์รหัสไว้159ก่อน แล้วพอเขาบอกกดปิดปุ๊บแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ผมกลัวพลาด
ต้องสงสัยละ
ใครอะ อะไร อะไรกัน
ต้องสงสัยเนี่ย
ใครอ่ะ
ใครเจอใคร เอาคืน
มาแล้วมาแล้วลงไปมาแล้วลงไปมาแล้ว
เอาคืน
เอ้ยมองไม่เห็นเว้ยเฮ้ยรีบปิดไปไหน
ชิป
เปิดเปิดเปิดเอาชิบหายแล้ว
โอ้ยใครวะเปิดทิ้งไว้
อ้าว
ใช่ตัวมัน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าค้าง
โอ้ยตะขาบมาตะขาบมา
ตะขาบล่อให้ชนไอ้นี่ครับ
ไหน
เดี๋ยวผมยิงเองก็ได้
ล่อให้ชนไอ้
ปิดยังปิดยัง
ยัง
รถหนาม
ยัง
รอก่อนรอก่อน
ยัง
ผมบอกแล้วอย่าพาตื่นเต้น
ปิดเลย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  ย่า
ใครมันมาปิดขังวะ ใครบอกมา
เต้แยกแอบเลยเต้แยกแอบเลย เดี๋ยวโดนยิง
เฮ้ย เฮ้ยกูมองเลย
ตัวผู้ฆ่าเลยตัวผู้ฆ่าเลย
ไปหันหน้าเข้าหากูแล้ว
ไม่ หยุดยิงอันเนี้ยหยุดยิงอันเนี้ย
กูวิ่งต่อยเลยอ่ะ
อันนี้ตัวผู้ฆ่าเลยอันนี้ตัวผู้ฆ่าเลยครับ
ฆ่าลูกนูธรรมดา ฟังกูดิไอ้ทาม ลูกนูธรรมดาทาม
เฮ้ยตกแล้วตกแล้วของผม เก็บยังเก็บแล้วยัง
มันตัวผู้
เอาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาล่อกันวะ
เอา
เฮ้ยตะขาบตะขาบ
ใครแทงมั่วจังเลยเนี่ย
ตะขาบ ล่อให้ชนในนั่นครับทีเดียวมันก็ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ชุดแตกเลย
แล้วผม
รั้วหนามอ่ะ ล่อให้ชนรั้วหนามก็ตายแล้ว
มันพ่นทีเดียวคือแตก
ไม่เราล่อให้มันชนในนี่มันก็ทีเดียวมันก็ตายเหมือนกัน
ใครมีน้ำครับผม
เมื่อกี้ตะขาบไม่ได้ต่อยครับเมื่อกี้
นี่
ใครอยากกิน
คนยืน
ขอสักอึกหน่อย
น้ำครับ
นี่หมดแล้วว่ะ
กินน้ำครับ
ตีด ตีด
เต้หิวน้ำไหมพี่
ครับผม
เพื่อนชื่ออะไรจะได้รู้ว่า
พี่เซนครับ
เฮ้ยทำไมคนนี้สีทำไมที่เป็นสีไฟอ่ะ
เซน
เซนครับเซน
เซนสวัสดีครับผมเตน้อยครับผม
ครับ
น้อยสมชื่อครับแฮ่ ที่ธนูอยากได้ธนูใส่
เนี่ยหิวน้ำมาขี่นกไปหาแมลงอะครับ
รอบ
ครับผม
น้ำครับ
รอบนี้อย่าพาตื่นเต้นนะจมูก
หิวน้ำครับ
อีเล็กตะหมก
มาแล้วมาแล้วไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียนะ
เฮ้ยยิง ปั๊บนึง
รถเถอะครับ เอากล้องก่อน
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงเดี๋ยวผมมา
บอกว่า ผมได้ยินมาแล้วผมก็ปิดเลย
ตัวเมียครับตัวเมีย
ปิดเลยเหรอ
ยัง
ยัง
ปิดดิครับรออะไร
ปิดปิด
เลย ไอ้มังกรมาสองตัว
อุ้ยไฟฟ้า
เอ้า
เข้าไปทำไม
โดน ห่วย
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
ตัวอะไรวะ
ทำไมโดนอ่ะ
เข้าไปทำไมเข้าไปทำไม
เฮ้ยมัน3-4ตัวยัดเป็ด
ไม่ยิงไปตัวนั้นยิงไปผมล่ออยู่ ยิงไปยิงไป
เอ๊ะไปยังไงทีเนี้ยเปิดไม่ได้เตียง
รอก่อน
เดี๋ยวรอนาทีนึงครับ
เดี๋ยวรอแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เกิดละ
โอ้ยทำให้น้อยเกิน
ยิงไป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 ตัวผู้ตัวเมียไม่รู้
Female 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 female
เดี๋ยวเอานมเลยนะ
ยิงอีกแล้ว
ยิงไปเลยยิง
วิ่งเข้าไปเอานมเลย
Female female
นี่สร้างเตียงไหน
เมื่อกี้นี่ไปเก็บไข่มันไง
เก็บไข่มาสองเลย
เออมันมาสามเลย
นี่มังกรไฟฟ้าใช่ไหม
นี่มัน
อยากได้มังกรไฟฟ้าไหม
นี่เรื่องอะไรวะมันช้ากัน
น่าจะ144
ไหนกูดูก่อนใครทำเนียน
เอาไอ้ อันนั้นกัดอันนั้นกัดแมงป่องกัด
อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้
เฮ้ยตะขาบ
เจอ
เสร็จยังเสร็จยังช่วยกันยิงหน่อยเอ้ยช่วยกันยิงหน่อย
ยังไม่สลบ
ไม่ตะขาบมันพ่นสลบได้
อย่าเนียนอย่าเนียน
เอานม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 เก็บนมก่อนเก็บนมก่อน เก็บยังเก็บยัง
สร้างเตียงให้หน่อยตรงนู้น
มาเปิดประตูให้รอ
เก็บยังเก็บยัง
สลบ
ฮะ
มาเปิดประตูให้รอ
โอ้ยนกยังไงนกยังไง
มายิงกันเนี่ย
อะไรวะ
1599
ใครดู YouTube อยู่ใครดู YouTube มาดูนกผมดิ
เหี้ยจะตายอยู่แล้วมาช่วยเอามาปั๊มก่อนเอามาปั๊ม
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเห็นยัง
กูต้องสงสัย
อ่ะตื่นแล้ว
ต้องสงสัย
รอกด9ตัวหนึ่งนะโอเค
ครับผม
บอกผมนะ
ครับผมเดี๋ยวผมเป็นคนดูให้เฮ้ยใครยิงอะไรอีก
ขอลากให้หลุดก่อนเว้ยเดี๋ยวนกตายว่ะ ขอลากหนีไว้ก่อนนะไม่ไหว
มา
ไม่ไปนู่นมันตามเลย
เยอะไหมครับ
เอาที2-3ตัวเลยเย่
บอกนะบอกนะบอกให้กินนะจะกดให้
ไม่ผมลากหนีอยู่คือนกเลือดเหลือไม่ถึง50
เสร็จมายัง ศพจะสลายเลย
ไม่มีเตียงเกิดอ่ะ
เกิดได้ยัง
เก็บของไว้เขาก่อนดิเก็บของเลย
เวลาทำเป็นอันนี้กระเป๋า
เนี่ยอันนี้ทำไมเกิดไม่ได้อะอยู่บ้านดินอ่ะ
เพิ่งเกิดไปเมื่อกี้ไง
อ๋อ นี่อีกกี่นาทีเนี่ยเท่า อีก11นาที
เมื่อกี้ได้เก็บนมไหมครับเมื่อกี้
ไม่เก็บนมครับ
เก็บมาแล้ว
ไหนนมมังกรเป็นยังไง
นมเมติบ้านเรา
นมมัน ก็เป็นขวดสีขาว
อีท
ปิดยังปิดยัง
อีทย้ายมา บ้านฟาร์มหน่อย ย้ายเตียงมาบ้านฟาร์มหน่อยช่วยปั๊มนกหน่อย
ไม่เข้าใจ
ย้ายเตียงมาย้ายเตียงมาย้ายเตียงมาบ้านฟาร์ม
ไปกดเดินทางเร็วอ่ะ
กดเดินทางกดที่เตียงอ่ะ
ผมไปก็ได้
บ้านฟาร์มบ้านฟาร์ม
ให้เซ็ตไปก็ได้พี่